ใดมันหาย
หายผม
เมื่อกี้ที่ลุงป๋องบอกว่า ถ้าฝันอะไรนะฝันตัวแดงๆแล้วก็แบบข้อมูลที่มันชนกัน
เออถ้ามันไม่ตรง
ลุงป๋องเคยมีสักงวดไหมที่เป็นแบบเนี้ย
หมายถึงว่าฝันตัวแดง
ใช่ฝันตัวแดงแล้วแบบมันมาชนกันเนี้ยแล้วมาชนกับปกเนี้ย
ผม ผมไม่ฝันถ้าผมฝันผมจะแม่น แต่ผมไม่ไม่ยอมบอก มันไม่ฝันแบบเป็นตัวเลขกลัวผมได้เงินหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
ถ้าบอกคนอื่นถูกแต่ตัวเองจะไม่ถูก
อืม
ถ้าถ้าผมฝันแล้วมันจะแม่นเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากโป๊ะเลย
ฝันเป็นตัวเลขอ่ะ
ถ้าฝันเป็นตัวเลขนะผมจะ
ใช่ไหม
โป๊ะ
อ๋อ
แม่น
เชะ
ลุ้นไหมงวดนี้
ถ้าผมฝันนะคือฝันเป็นตัวเลขอะไร
สาธุขอให้ใกล้วันหวยออกขอให้ลุงป๋องฝันทักทีเถอะสามตัวตรงๆเถอะ
<laughs> ผมก็อยากฝันนะว่าถ้าผมฝันผมแม่นมากเลยล่ะเพราะ
อ่า อืม
อืม
ผมเป็นคนที่แบบว่าถ้า ฝันแล้วมันจะเป๊ะเลยนะ
อือหือ เอฟ ซี รอลุ้นนะคะ
เอฟ ซี รอลุ้นกันนะฮะรอลุงป๋องฝันด้วย
แต่เคยไหมเราพลาดตรงไหนที่ผมฝันว่าตักบาตรตักบาตรกีตาร์โอ
กีตาร์
กีตาร์
อ่า
เคแล้วเก้า
เก้าอ่า
อ่า
ตักบาตร ผมก็คิดเอ๊ะบาตรศูนย์
อืม
แกงหนึ่งถุง พระแปดเราไปตีไปนู่นมือเราก็ห้านะไป
อืมแปดเก้า
อื
ลืมแกง
ม เก้าห้า
มันนั่งคิดโอ๊ยทำไมกูพลาดวะ
ใส่บาทไงลุงบอกไง
มือนี่ก็บาตร แกงหนึ่งถุงมือห้าทำไมเราไปพลาดตรงนี้ผมนั่งคิดแล้วเล่มก็ได้นะแต่ผมไปฝืนนะนะ เสียดายนะ ถ้าฝันมันก็แม่นอยู่เนี่ยผมก็ว่ายังไงก็มีศูนย์ มีเก้าเนี่ยแหละ
เก้า
พอไปตีพระไปแปดแล้วลืมมือห้าเนี่ยแหละ
หนึ่ง
อืม
จับถุงแกงใส่บาตร
ไม่เป็นไรครับมือเทพคำนวณได้อย่างเดียวแล้วก็รอความอีกทีรอความฝันใกล้ๆวันเดี๋ยวกลับมาพบกันเจอ
<laughs> ถ้าผมฝันแม่นนะผมฝันแม่น
อ่าก็ขอบคุณอยากให้ลุงป๋องฝากอะไรให้ เอฟ ซี นะที่ติดตาม
อืม จะสู้ไปเนาะคือเขิมหน่อยละ ก้าวมาแล้วงวดนี้น่าจะ ก็อีกสักพักเนาะมันก็ต้องรอคอมเมนต์อีกเนาะ
อืม
เพราะว่ารอรออะไรสักอย่างที่มันอาจจะช่วยเรา
อ่า อ่าคุณผู้ชมชอบเลขอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปแล้วกัน
อ่าถ้าใครฝันอะไรก็ คอมเมนต์ไปแต่จะแปลให้
บอกมา เดี๋ยวจะแปลฝันให้
เดี๋ยวจะแปลคำฝันให้
อ่ามีเวลาก็จะแปลความฝันให้ เมื่อที่เราก็แปลนะพากันแปลได้เนาะเก้าห้าเต็มเต็มอะ
อืม
เต็มเต็มเลย
ใครฝัน เอฟซีฝัน
ไม่รู้ใคร เอฟ ซี นะคุณอะไรนี่ไม่รู้จำไม่ได้ว่า
อืม
ฝันว่าเห็นฟ้าชายให้เงินห้าร้อย มันไม่มีอะไรฟ้าชายเก้าห้ากับสองแปดกับหกเจ็ดหกแปดแค่นั้นเอง
อืม
ซื้อพศ เต็มเต็มเลยพศเก้าห้าแล้วก็ ลืมอีกพอดีเขาไม่ขายหวยเราก็ไม่ได้ซื้อ
เราขายแต่ลอตเตอรี่
อันนี้ซื้อไม่ได้หาซื้อไม่ได้ก็เลยมัวแต่คุมขายลอตเตอรี่เลยไม่ได้ซื้อโอ้ยเสียดาย พอไม่เล่นเอามาก็ได้โชคห้าพันแล้วก็เลย
อืม
อ๋อ
ซื้อ
อ๋อได้โชคห้าพันแล้วอืมดีใจด้วยครับ
<laughs> ก็เลยว่ามันไม่ไม่ซับซ้อนขนาดนั้นแล้วเราก็บอกเขาให้ถูกพอแล้ว
อืม
เออ
ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าโชคดีจากการชมคลิป ลุงป๋อง
จ้ะ
คนส่งโชค งวดนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะส่งโชคต่ออีกงวดหนึ่งแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้ลุงป๋อง
ก็พยายามทำทุกวันดูทุกวันนะ แต่ยังยังไม่จบนะยังค้นต่ออีกนะ
หนูก็
ว่างๆผมก็นั่งค้นของผมนะ บางครั้งมันเดินดูดูไปก็ไปถึงถูกตำแหน่งที่เราเจอปั๊บเออใช่แล้วโป๊ก
ทำแล้วมันมันสะดุดใช่ไหม
มันจะสะดุดไปเอง
คือ การนั่งคิดนั่งคำนวณตรรกะทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณหวยทำแล้วมันมีความสุขใช่ไหม
ก็เราขายลอตเตอรี่ด้วยอะ
อืม
ทำแล้วก็มีความสุข
คือเราคิดเราคำนวณแล้วก็ส่งโชคให้ลูกค้าด้วย
เราบอกลูกค้าด้วย บางทีผมก็ เขียน เลขตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าบาง ลืมไปผมสลับไปสลับมาบางคนก็ถูกสามตัวบางคนถูกตัวไปนะเขีย
อืม
อืม
นให้เขา
ครับ
ก็บ่อยอ่ะผมเขียนให้เขา เขาก็ไม่ให้ติปเหมือนกันแหละเขาก็
อืม
ไม่ติดเลย
ก็ดูแลกันเนาะ
ครับก็ก็เขียนโชคให้เขาเรื่อยอยู่
แต่ลุงปองนี่ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะ
แต่ละ ครับมันก็บอกไปงั้นละบอกทุกคนน่ะ
เอฟซีลุงปองไม่ได้เรียกใช่
บางคนจดให้
ลุงปองแค่อยากบอกเฉยๆใช่
คือก็อยากบอกอะนะ
บางคนจดให้เขาจดไปให้
ไม่ได้ต้องเสียสตุ้งสตังค์ให้ด้วย
ใช
จดให้
่
ใจบริสุทธิ์
เฉยๆ บางเขาไม่ซื้อนะ
เหมือน เอฟซีเราแหละ
เราออกมา
อืม
ก็ดูคลิปลุงปอง
เหมือนสุรินทร์ทีวีเหมือนกันก็ทำคลิป ให้ดูกันแบบฟรี
อืมแล้วแล้วแต่ใครจะว่าอะไรก็ว่าไป
ใช่
ๆอืม
เดี๋ยวจะใครจะว่าอะไรก็ว่าไป
<laughs> ใครได้เยอะก็ว่าไป
อ่าใครได้เล็กได้เยอะได้น้อยก็ว่ากันไป
<laughs> เออ
แล้วแต่โชคแล้วแต่วาสนา
เออ อืม ก็พยายามทำเต็มที่ว่าไม่อยากให้ มันเหงานะเพราะว่าปกติไม่อยากทำนะ
อืม
มันข้ามช็อตแต่ว่าก็ มันก็เราคิดมาประจำแล้วทิ้งไม่ได้นะ <laughs> ก็ยังให้มีหวังเนาะ ยังมีหวังกันทุกคนก็เลย
ใช่
ความหวังของนักเสี่ยงโชค
ต้องคิด ใช่ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่ามันบางคนเขาก็ทำนี่คือเดากลุ่มไว้คือสองสามสี่ห้าไว้ก่อนเพราะว่ามันเดาข้ามช็อตอ่ะ
น้ำหนักเรา อืมสองสามสี่ห้า อืม
ผมเดาข้ามช็อตนะสามงวดโอ้โหระดับเทพนะ
อ่า
ถึงจะเดาถูก <laughs> ผมว่าผมยากอยู่สองสามสี่ห้าคือมันเดาไปสามขั้นนะปกติขั้นเดียวยังยังไม่ถูกอยู่แล้ว
อืม คือประเด็นงวดนี้ก็
เล่นเบาๆพอเดิฟออเดิฟ
ดูดูไปเล่นเอาเป็น ขำๆ เอาเป็นออเดิร์ฟอย่าไปทุ่มเยอะนะหลักๆที่ลูกป๋องให้มาก็มีเก้า มีสามมีสี่มีหนึ่งมีห้ามีหกและมีสอง
พ่วงท้าย
เลขทุกเลขมีที่มา
มีที่มา
ก็คือจากปกสลากนะฮะ ทุกเลขย้ำนะฮะมีที่มา
จ้ะ
คือจากปกฉลาก กินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามอีกไม่กี่วันครับเอาเป็นว่าเอาเป็นออเดิร์ฟกันก่อนเอาเป็นว่าอย่าทุบเยอะ
วันนี้เพราะว่าบันไดมันหาย
ทุบเยอะ บันไดมันหายนะฮะลุงป๋องก็บอก
ใครฝันอะไรเข้ากันนี้ก็เอาเลย
อืม ถ้าเกิดว่าฝันแล้วละไม้คล้ายคลึงกับเลขเหล่านี้
อืม
จับคู่เลย
ก็จับคู่วินเอา
แต่ผมก็รอฝันเหมือนกันฝัน
อืม
รอฟัง
อะไรก็บ่งบอกคือ
งวดที่แล้ว
ถ้าเป็นวันสงกรานต์เนี่ยเลขจะอยู่ตำแหน่งเก่าอาจจะมีศูนย์อะไรมานะ คือณวันที่สิบหกพฤษภาเนาะเพราะเมษาเนาะ
ครับ
เลขจะเกี่ยวกับวันสงกรานต์อาจจะมีเลขหนึ่งมา นี่แล้วก็ตัดช็อตมาที่วันกรรมกรคือวันที่สอง สองพฤษภา พวกนี้น่าจะมีเก้าเลข เก้ากับศูนย์อะไรจะมาอีก ทีนี้มาตัดเข้าวันพืชมงคล วันพืชมงคลส่วนมากโลกจะเป็นโค
อืม
งวด แต่มันเอามีสามมาออกแทนใช่ไหมแค่ตำแหน่งเดียวกันเพราะเลขกลุ่มนี้น่าจะเป็นประมาณ
อืม
หก หกเจ็ดแปดเก้า ที่ผมเดาไว้นะตามรูป ทีนี้เรามาเดาเพราะถ้าเลขมาตำแหน่งนี้ศูนย์จะมาสองงวดแล้วมาหกเจ็ดแปดเก้า พอมาถึงวันนี้เป็นวันพืชมงคล หกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็มาถึงวันนี้อะไรรูปอะไรนะวัวแล่น
อืม
ทุ่งวัวแล่นเนาะ
ทุ่งวัวแล่น
หาดทุ่งวัวแล่น
ชุมพร
ก็จะเลขชุดนี้จะต่ำลงมาหน่อยตามตามคาดเดาไว้เลยนะ
แสดงว่างวดนี้เลขจะมาแบบต่ำๆหรือเปล่า
ก็ไม่ต่ำเท่าไหร่
กลางกลาง
ต่ำกลางอ่ะกลางต่ำ
อืม
กลางต่ำหมายถึง เลขมีแค่สี่ตัวตามผมคิดไว้ นี่เดาข้ามช็อตนะมั่วข้ามช็อตเลยล่ะ
มีประมาณสี่ตัว
<laughs> ถามถามว่าเดาข้ามช็อตนี่คือการมั่วข้ามช็อตด้วย
อืมเพราะว่างวดนี้คำนวณยาก
ถ้าแม่ง ยากเพราะฐานมันหาย
เพราะว่า ปกติไม่เคยมีหายแบบนี้
ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยมีมีจะต่อกันแล้วเห็นบันไดเลย แล้วเนี่ยใส่รูปแล้วเราดูกลุ่มเลข แล้วก็การลักษณะว่าการวางรูปของเขาบางครั้งเราก็ต้องเดารูปล่วงหน้าเหมือนกันนะ ว่ามันจะต้องออกรูปตัวนี้จะต้องมีอย่างนี้เราเดา ทีนี้ เมื่อกี้ที่นี้เราก็สรุปมาแล้วว่าเมนหลักมันก็จะมีแค่ว่า แต่มาแล้วทุ่งวัวแล่น
ครับ
ถ้าดูกลุ่มเลขมันก็อยู่ประมาณนี้สองสามสี่ห้าตามหลักมันจะอยู่แค่นี้นะ
ครับ
นี่เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะที่ กลัว เอฟ ซี จะไม่เข้าใจมันเดี๋ยว
ถอดรหัส
<laughs> ถอดรหัส
จากปกฉลาก
จากปกสลาก ประมาณนี้แต่ว่าม้วนนิ่มก็ใช่ แต่มันเดาข้ามงวดสามงวดนะ แต่อาจารย์ทุกคนก็เดาแล้วนะ
ครับ
เป็นการคาดเดา
ก็เป็นการคาดคะเน
คาดเดาแต่ของเราก็มีหลักการเนาะ
ใช่คาดเดาอย่างมีหลักการ
อืมคือว่าผมจะเดากลุ่มมาระหว่าง ต่อจากเมษาวันที่หนึ่งก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็ยังศูนย์พ่วงอยู่สองงวด และจะมาวันพืชงวดเมื่อกี้ปกติถ้ามันไม่ออกทดแทนมันก็น่าจะมีหกเจ็ดแปดเก้า แต่ทีนี้พอจากงวดมาถึงงวดนี้เลขมันจะลดหลั่นต่ำมา
อืม
ปกติสองสามสี่ห้าปกติถ้าเราจับคู่มันก็มันกี่ตัวผมไม่ได้คิดไว้ แต่ปกติมันจะสองสามสี่ห้ามาก็นี่แหละกลุ่มมันที่มาเนี่ยนี่คิดทดไว้แล้วนะ
คืออันนี้คือคือ
มันไม่มีตัวนี้
ตัวข้ามช็อตอะ
ตัวข้ามช็อตจะมาก็จะมีเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้า
นี่คือปกติมันจะมาอย่างนี้สองตัวคือชัวร์
คือสองสามสี่ห้าจะมีมาสองตัวแน่นอน
คือเราถ้าเอาสี่ท้ายก็สามสี่สองสี่ห้าสี่
อืม
แต่ละ
แล้วที่ตัวเน้นๆล่ะเห็นใส่ดอกจันไว้สองห้าสี่ละ
คืออันนี้มัน มันเคยทำมันเคยออก มันก็จะเป็นเลขสามตัวเนี่ยใครจะชอบยังไงก็สลับเอาเอง
อืม
แต่สี่หาง
สี่หาง บินสี่
หนัก
บน
หนักโต๊ด
อ๋อหนักโต๊ด หนักโต๊ด
สิบบาทคูณร้อยแบบนี้เลย
อ่าสิบบาทคูณร้อย
ซื้อแปลกๆ
อืมหนักโต๊ด ลุงป๋องชอบเลขอะไรมากที่สุดตรงเนี้ย
ถ้าว่าตามฝันก็ชอบสี่ท้ายก็ห้าสี่ละ
อืมคือซื้ออะไรให้มันติดสี่ท้ายว่างั้นเถอะ
อืม อาจจะเพี้ยนไปบ้างก็เป็นหกสี่เจ็ดสี่ก็แล้วแต่
อืม
อันนี้สามตัว
สามตัว
อันนี้คือมันตัวที่ที่ข้ามช็อตลองคิดดูว่ามันน่าจะใช่ไหม
ข้างบน
อืมคือถ้าให้คะแนนเต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้มันก็ใกล้ๆอยู่นะตอนนี้
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเหรอ
โอ้ยอย่าปั่นประมาณนั้น
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะลุงป๋อง
<laughs> มันข้ามช็อตเดาข้ามช็อตนั้น
เดาข้ามช็อตอืมซึ่งยากมาก
แต่คือก็ถือว่าไม่ยาก
อืม
ถ้าว่าเราสี่มาแน่นอนก็ไม่น่าจะพลาดอะไรสักอย่างนะ ก็พูดขนาดนี้ก็ไม่น่าจะว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ
อืมโอเคเข้าใจ
ไม่น่าจะพลาด
ว่าสี่สี่อ่าสี่มาแน่อ่าแต่ไม่รู้สี่มากับอะไรอะไรจะอยู่หน้าสี่ไม่รู้
<laughs> อันนี้ก็ ไม่รู้แต่ว่าก็อยู่กลุ่มนี้อ่ะ
หลังจาก อ่าแต่จะน่าจะเอามาเกาะกลุ่มแบบนี้
ก็ประมาณนี้ถ้าก็ออกมาตัวนี้คือว่าโอเคเข้าเป้า
อืม
แล้วก็จะบันไดเราจะง่าย
เลขล่างสุดอะไรห้าสามห้าสามสี่แล้ว
ห้าสามสี่ก็ยังเป็นสี่ท้ายเหมือนเดิม
อ๋อ ห้าสามสี่สองห้าสี่สองสามสี่สองห้าสาม แต่เลขหลักๆก็จะมีสองมีสามมีสี่มีห้า
คือยกท้ายสี่เหรอตัวนี้
คือยกท้ายสี่อ๋อที่ลุงป๋องส่งทางไลน์
ก็แจงให้หมดเลยจ้าประมาณนี้
คือยกท้ายสี่อย่างนี้ก็เข้าวินได้เลย
คือชัวร์ชัวร์คิดไว้ชัวร์
คือเข้าวินแบบชัวร์ๆ
อืม
ก็มีตั้งแต่
ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ติดเน้นห้าสี่
แล้วที่เน้นเน้นคือสองสี่
ห้าสี่กับสอง
สามสี่
นี่แหละตัวที่มัน
แล้วก็ห้าสี่
เพราะว่าการเน้นคือมันมีที่มาอยู่ก็ดูไปตามลายที่เราทำ
อ๋อที่เน้น อืม ขอดูที่มาที่ไปหน่อย
อืม
คำของการเปิดคัมภีร์เทวดา
คือต้องเปิดมันดูหลายที่ที่มาลงเดี๋ยวนะไปมาจำไม่ได้โอ้เจอแล้ว โอ้โหจะไล่ยังไง คือย้อนปีเอาย้อนปีก่อนเนาะ
ครับ
เอาย้อนปีมันจะเป็น สองสามเก้าสองสองครั้งสุดท้ายมันออก สองหก ทีนี้การพ่วงตัวเลขมันเก้าสองสองหลักสิบนั่นนี่ แล้วเก้าสองสองตัวนี้ออกเก้าหนึ่งก็คือตรงนี้เก้าหนึ่ง ตอนนี้คือสองเก้าออกตรงๆแต่ว่า มันเว้นให้เราแบบลักษณะแบบนี้ผมเคยเจอนะ ถ้ามันเว้นสมมติออกสองเก้าแล้วมาออกสองหกห่างอย่างนี้ปั๊บ คู่ต่อไปห้าสี่มันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ห้าสี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์คู่ต่อไปคืองวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ย
ตามผมเจอนะตามลักษณะที่ผมเจอคือมันจะไม่โชว์ มันจะเว้นงวดหนึ่งคือโชว์คือว่ามันออกสองเก้าเสร็จ อันนี้แปดแปดแปดเก้าหนึ่งมันโชว์สามปีที่แล้ว แล้วหกสองเก้ามันก็โชว์ไม่เต็ม ทีนี้มาสองหกมันโชว์ไม่เต็มเลยมันห่างกัน แต่ต่อไปคือห้าสี่มันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะตามผมเจอนะ
กันที่
อันนี้ลักษณะที่ผมเจอประจำ
หลังจากดูสะพานแล้ว มันไปตกอยู่ที่ห้าสี่เนี่ย
ห้าสี่มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะตามหลัก อันนี้อันนี้ข้อมูลของ ยี่สิบปีย้อนหลังเนาะ
คือดูจากตารางอยู่ผลสถิติยี่สิบปีย้อนหลัง
นี่เห็นไหม
เลขห้าสี่มันโผล่ใช่ไหม
นี่
อืม
นี่ ปีที่แล้วปีก่อนเนาะไล่ย้อนหลังไปเรื่อย
ครับ
เห็นไหมเขาจะเล่นเนอะหนึ่งมันมาสี่งวด สองมาสองงวดแล้วมาขึ้นสามขึ้นเก้าแล้วมาสองสองนี่
ครับ
นี่ ทีนี้มันตัวดันเราก็บวกดูทางเดินของมันโอ้ประมาณนี้
คือตำแหน่งสี่มันมาตรงนี้อย่างโอเค
อันนี้อันนี้มันมันทางตำแหน่ง
อืม
ตำแหน่งสาม
ครับ
หวยเขาจะตัดห้างวดปั๊บอันนี้เป็นตำแหน่งสามเราจะเป็นฐานอีกตัวหนึ่งที่เราเสริมได้นะตอนนี้
อืม ครับ
<laughs> คือผมพยายามหาข้อมูลว่าอะไรมันจะเสริมได้แล้วก็ดูตำแหน่งอันนี้มันจะเป็นเลขตำแหน่งสามที่ออกหน้าปัจจุบัน แต่เพราะว่าปัจจุบันเราหาย
อืม
ปัจจุบันเราหายไปสามงวดไง เราไม่ได้ออกมาสามงวด
นะคือทีนี้เราก็มาจับตำแหน่งคือผมจะชี้แจงว่าการมองเลขของผมคือมันจะเป็นล็อกเป็นห้างวดอย่างนี้
ครับ
แล้วก็เอาตำแหน่งสาม ถึงงวดนี้สมมติดูห้าสี่หนึ่ง นี่มันออกตำแหน่งสามเห็นไหมงวดที่แล้วเราบอกว่ายังไงก็สี่ต้องมา
ครับ
มันออกสี่สี่หกเราพากันไปซื้อสี่ห้า
อืม
ทีนี้เราก็ต้องเอาฐานตัวนี้มายังไงมันก็ต้องมาตัวสี่อ่ะ นี่แต่มันไปเจาะใกล้กันกับที่เราหาเมื่อกี้นะ
อืม
ถ้าให้ดูกันดูดูง่ายๆจะดูให้เห็นง่ายๆเอาเดี๋ยวให้ชมง่ายๆเอาละ เอาเริ่มจากตัวนี้เนาะผมก็เจาะตัวนี้รูปมันใกล้กันมากเลยผมเลยเจาะให้ดู ห้าหกสี่ ห้าสี่หนึ่งสี่สี่หกนี่คือตำแหน่งสามและหวยงวดใหม่นี้ก็จะเป็นตำแหน่งสามเหมือนกัน ที่เรามาดูนะ ห้าหกสี่ ห้าหกสี่ห้าหกสี่ งวดต่อมาก็ ห้า ไหนล่ะ ห้าสี่หนึ่งไปทางนี้ก็ได้ แล้วงวดต่อมา ที่เราว่าสี่ห้ามันออกสี่สี่หกก็เลขไม่ไปไหนเลยตัวนี้
อืม มันอยู่ในกลุ่ม
ตำแหน่งสามนะมันไล่อยู่นี้ทีนี้ทำไมว่าตำแหน่งเราก็ต้องมาดูหกสี่สี่วิ่งยังไงหลักสิบ สังเกตดูนะ หกสี่สี่ นี่หลักหลักสิบ
อืม
มานี้ละ
ครับ
นี่เราก็จุดไว้ตอนนี้ทีนี้มาดูมาดูหลัก หลักหน่วยเนาะหกสี่หนึ่งหกก็ไล่มาเลย หกสี่หนึ่งหกนี่หลักหน่วยมาตรงนี้ก็เป็นสี่สี่หก
อืม ครับ
นี่ผมก็ถอดอยู่ตรงนี้อ่ะ
ครับ
งวดที่แล้วก็ถอดตรงนี้แต่เราไปซื้อสี่ห้ามันออกสี่หก นี่มันจะที่คำมาได้ พอหนึ่งสี่หกนั้นเรามาดูของไป อีกจุดหนึ่งที่มันต้องเป็นสะพานคือมาดู ยี่สิบงวด หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหกมันก็อยู่ใกล้กันเหมือนกันหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหก มันเป็นคู่ใหม่อย่างนี้เลยเลยมั่นใจว่าสี่ท้าย
อืม เลยมั่นใจว่าสี่ท้าย หลักหน่วยบน
แทบจะ
คืองวดงวดนี้คือ
จะว่าคุยให้ ให้เหิม
คือฮึกเหิมคือสี่ หลักหน่วย
ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่เราคำแต่เราคำนวณได้แค่นี้
บน ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่าเราให้หลักไว้ อืม
นี่ก็เลยมั่นใจว่า สี่น่ะมาแน่นอน ตัวชูโรงเขา หลักสิบมันก็จะมีหกคำเป็นไปได้คือสามสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่อะไรก็ได้แต่ว่าที่ผมเน้นๆห้าสี่
อืม เน้นๆที่ลุงป๋อง ถ้าคนมีงบน้อยก็ซื้ออย่างเดียว
ตัวเดียวก็ได้
เลขเดียวพอ
ซื้อลองเล่นๆไหมห้าสี่ตัวเดียว
ซื้อเล่นๆไปห้าสี่
สิบบาท
<laughs> และวันนี้เดี๋ยวมาดูแผงลุงป๋อง มีไหมห้าสี่มาดูกันเลย
ก็มันเข้าเลขแปรเราเลย
นะผมเห็นอยู่นะแวบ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 
นี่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 
นี
เข้าเล่ขแปรพอดีแต่ว่า
เข้าเลขแปรเลย
สิบแปดล้านนะจ๊ะ
อ่า
สิบแปดล้าน
คุณตุ๊กกี้สนใจไหมครับสิบแปดล้าน
เป็นไปได้อยู่มันเข้ากลุ่ม
ไม่เราพอเพียงอ่ะหกล้านเราก็เหลือเฟือแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไรครับเอาทั้งหมดนี่แหละฮะ
หกล้านจะเป็นเหลือหลักแปดอะ
เออนี่ไงนี่ไง นี่ไง
เอ้ยสิบสองล้าน
อันนี้เป็นชุดนะฮะเป็นชุด
สามใบ
สามใบ โอ้สามใบก็
เข้าเลยนะ
สามใบก็
หนึ่งห้าสี่
อันนี้เข้าเลยนะฮะหนึ่งห้าสี่
อืม
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านถ้าไปซื้อเลขท้ายหนึ่งห้าสี่ได้ก็ไปซื้อกันนะฮะ
นี่
นี่เข้าเลขแปลนะฮะ เลขแปลหนึ่งห้าสี่เข้าเลย
ว่าโอเคนะ
อ่า
คือถ้า จะไม่อันนี้เรามันคือถ้ามันอย่างนี้มันเราก็เน้นข้อมูลเต็มที่แล้วเนาะ มีแค่ปกติมัน มีห้าทางนี้มันหายไปสองทาง เหลือสามทางก็พยายามเดาเต็มที่แล้วล่ะ คือยังไงก็มั่วละทุกคนอาจารย์นะ
อืม
<laughs> คือเป็นลักษณะเราทุกคนน่ะ นี่เราก็พยายามหาข้อมูลเต็มที่ทั้งลูกตัวยืนยันคือลูก ลูกทิ้งไม่ได้ปล่อยลูกมา ใครฝันยังไงก็ต้องมาใส่รูป
อืม
จับกลุ่มก็ต้องมาใส่รูป
อืม
ถ้าเลขไม่มีอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ออกน้อยมาก
อืม
นอกจากมันจะซับซ้อนอยู่ตัวเดียวที่ผมงงๆอยู่ บางครั้งก็เป็นประจำไอ้หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันนี่แหละ
อืม
กลัวแต่ตัวนี้อ่ะ หนึ่งกับเจ็ด บางครั้งมันก็เจอแบบนี้ แต่นี่อาศัยว่าเดากลุ่มนะเนี่ยเดา เดากลุ่มแล้วก็เดารูป และเดาลักษณะการออกแล้วหายไปสามงวดเราต้องเดาไว้หมดนะว่ารูปอะไรรูปอะไรแล้วไม่ใช่ว่ามันจะผ่านไปเฉยๆเราต้องเดารูป
อันนี้ลุงป๋องแบบคำนวณมา
คำนวณถึง
เป๊ะแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณนี้ละ
เป๊ะแล้วใช่ไหม
แต่แทบจะฟันธงเลยแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่คิดว่ามันจะถูกหรือไม่ถูกมันก็จะว่าสุดฝีมือละ
อ่า
คำนวณให้สุดฝีมือ
อ่
<laughs>
ก็เอานำมาเป็นแนวทางนำมาฝาก
า อืม
นะครับ
ถูกไม่ถูกไม่รู้
ให้ชมกันแบบฟรีๆ
ครับไม่ได้
อ่า
อ่าไม่ได้คิดสตุ้งสตังค์
เสียเงิน
เออ
ไม่ไม่ได้
ไม่ต้องเสียสตังค์
ไม่ได้อะไร
อ่า
ลุงป๋องบอกแล้วทำ
ได้แต่
คือให้
แล้วมี
happy
ให้ให้เป็นวิทยาทาน
ความสุข
ได้แต่ความสุข
ให้ เอฟ ซี
<laughs>
ทุกคนถ้าโชคดีก็ผ่านมาก็
ลุงป๋อง
ก็แล้วแต่ <laughs> ไม่ไม่ว่ากัน
ซื้อ นู่นนี่นั่นมาฝากก็ได้แล้วแต่สีน้ำใจ
ไม่ไม่ว่ากัน ถ้าคุณเรียนสักลูกก็ไม่ว่ากัน <laughs> ก็ก็บอกเขาอย่างนี้ตลอดเป็นคนชอบบอกคนนะ
อ่า
อืม
คือเราคิดได้เราก็บอกเขาไป
อันนี้ลุงป๋องมีความสุขนะที่คัมภีร์ลุงป๋องเนี่ยได้มีประโยชน์แล้วนะลุง
อืม
มัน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 
ป๋องเนาะ
คือคัมภีร์ลุงป๋องทำให้คนหมดหนี้หมดสินหลายคนนะ
อะไร ก็บางครั้งบางคนก็โอเค บางคนก็เชื่อกะโอเคบางคนเขาก็มาถามข้อมูลก็ฝันก็มาบวกกัน
อ่า
ผมก็บอกว่าผมฝันเห็นแต่เก้างวดที่แล้วก็เป็นอย่างนี้อ่ะเขาบอก
เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สด
อืม แล้วเราจะมีไลฟ์สดเรื่องฝัน มันช่วยได้
อืม ครับ
อืม
บางครั้งเราฝันอ่ะแต่จะบางคนอาจจะฝันแล้วก็มาต้องมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันเรื่องหวย
อืม
มันจะสามัคคีกัน
มาช่วยสามัคคีชุมนุมช่วยกันคิดช่วยกันตีความหมาย
<laughs> คือบางครั้ง บางครั้งก็ต้องใช้เซตคนอื่นช่วยด้วย เราก็จะดูลักษณะการฝันของแต่ละคนแล้วก็ต้องมาดึงเอา
อืม
มันช่วยได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็จะมีเซตที่แม่นๆเราก็จะรู้เลยจากเราถามเขามาเยอะ
อืม
เรารู้คนนี้น่าจะฝันแม่นเรามองออกเลย เราว่าจะเน้นตัวนี้นะ เราก็โอเคจบถ้ามันตรงกันก็โป๊ะเลย ก็บางครั้งก็ต้องรอไลฟ์สด แต่ตั้งเวลาจะเอากี่โมงแค่นั้น <laughs> นี่ละ
โอเคหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับนักเสี่ยงโชค ทุกๆคนฝากอะไรหน่อยครับลุงป๋อง
ก็ ก็ ที่ทำนี่ที่มาทำจุดนี้ก็อยากสร้างความหวังให้ทุกคนนะเนาะ คือไม่อยากให้โมเมหรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่มีที่มาที่ไป
เออไม่มีที่มาที่ไป ก็พอจะรู้บ้างกันเลยใครเชื่อก็ใครสนใจก็
ให้ คือเป็น
แวะเข้ามา
ซื้อจากสูตรคำนวณแล้วก็ทายผลสลาก
ประสบการณ์
สองสูตรมาผสมกัน
ทั้งทั้งหลายอย่างหลายเซนทั้งฝันทั้งอะไรทั้ง
อืม
รูปทั้งอะไรเราดึงมาหมด จากประสบการณ์ที่ทำมาก็อยากอยากให้ทุกคนนะนะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าเป็นการอะไรเขาเรียกว่า